สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวโลก ซีเอ็นเอ็น ยกย่องประเทศไทยจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก สวัสดีผู้ติดตามและผู้รับชมวิดีโอนี้ทุกท่าน ขอให้ปี 2568 นี้จงมีแต่ความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ สื่อระดับโลก ซีเอ็นเอ็น ทำสกู๊ปข่าวการจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ของแต่ละประเทศทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยที่จัดงานตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ เช่นกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาและภูเก็ต โดยเฉพาะกรุงเทพที่ ซีเอ็นเอ็น ยกย่องว่าจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก มีการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกเช่นลิซ่าแบ็คพิงค์ และจุดพลุเฉลิมฉลองแสงสีเสียงสวยงามตระการตา ในช่องสื่อข่าว ซีเอ็นเอ็น ก็มีชาวโลกได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นไทยแลนด์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่จัดงานอีเวนต์เทศกาลต่างๆได้ยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่สงกรานต์และลอยกระทงปล่อยโคมไฟ ในช่องสื่อข่าว ซีเอ็นเอ็น ก็มีชาวโลกได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวโลกท่านแรกครับ มาจากประเทศเยอรมนีเคยเที่ยวเทศกาลในประเทศไทยก็หลายเทศกาล ทั้งสงกรานต์และลอยกระทงปล่อยโคมไฟ แต่เคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกขอชื่นชมจัดงานได้สวยงามอลังการมาก ท่านต่อไปครับ เพิ่งเคยมาเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรก ก็เลยตัดสินใจเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพก่อนจะไปประเทศอื่น ไม่คิดว่าประเทศไทยจะจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้ดีขนาดนี้ขอชื่นชมจากคนเนเธอร์แลนด์ ท่านต่อไปครับ ทำงานอยู่สถานทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย ปีนี้มีโอกาสร่วมเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพรู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นมาก เพราะที่ประเทศฟิลิปปินส์ไม่ได้จัดยิ่งใหญ่อลังการเหมือนที่ประเทศไทย ท่านต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่จากอินเดียมาร่วมฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก เพราะเพื่อนชวนมาไม่ผิดหวังสนุกตื่นตาตื่นใจกับแสงสีเสียงและผู้นานาชนิด สถานีต่อไปที่พัทยาเสียค่าเครื่องบินมาแล้วก็ต้องไปให้คุ้ม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เช่นกันเจอกันที่พัทยานะจากคนออสเตรเลียเชื้อสายปากีสถาน พวกเรามาท่องเที่ยวประเทศไทยก็เลยเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพ นั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาดินเนอร์ชมไฟแสงสีเสียงสวยงามมาก ท่านต่อไปครับ เป็นคนฝรั่งเศสมีเพื่อนที่เคยเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพแนะนำให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศดูสักครั้ง ตอนแรกจะเคาท์ดาวน์ที่เวียดนามแต่ตัดสินใจตามเพื่อนแนะนำไม่ผิดหวังจริงๆ ถ้าปารีสไม่มีหอไอเฟลก็คงแพ้กรุงเทพ ท่านต่อไปครับ คิดว่าเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่ประเทศไทยจัดได้ดีไม่แพ้ที่ประเทศสเปนของฉันนะ ก็เพิ่งจะเคยเคาท์ดาวน์ที่กรุงเทพตอนแรกคิดว่าคงจะธรรมดาแต่ที่ไหนได้ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามตะการตามาก ท่านต่อไปครับ คิดจะกลับประเทศอิตาลีเพื่อฉลองเทศกาลเคาท์ดาวน์แต่จองตั๋วเครื่องบินไม่ทัน คิดว่าเคาท์ดาวน์ปีนี้ที่กรุงเทพสำหรับฉันคงก่อยแน่นอน แต่ที่ไหนได้ประเทศไทยจัดงานได้ดีกว่าประเทศอิตาลีของฉันซะอีกสวยงามมาก ท่านต่อไปครับ เนื่องจากมาเลเซียประเทศของฉันเป็นมุสลิมจึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการเคาท์ดาวน์ปีใหม่ ฉันและครอบครัวเป็นคริสเตียนมักจะบินไปฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพ และปีนี้ก็เช่นกันสวยงามอลังการมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แม้ฉันจะเป็นคนมุสลิมมาเลเซียแต่ก็ไม่ปฏิเสธเทศกาลสากล เคาท์ดาวน์ปีใหม่นี้ฉันก็อยู่ที่กรุงเทพหน้าเวทีคอนเสิร์ตลิซ่า ประเทศไทยจัดเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้สวยงามยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ เพื่อนที่เคยร่วมเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพเมื่อปีที่แล้วแนะนำให้มาที่นี่ สวยงามตะการตายิ่งใหญ่อลังการพอๆกับเทศกาลคาร์นิวัลในประเทศบราซิลของฉัน ประเทศไทยจัดงานได้ยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ ขอชื่นชมประเทศไทยที่จัดงานเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้ดีมาก ฉันและเพื่อนๆจากอินโดนีเซียตั้งใจจะไปดูคอนเสิร์ตของลิซ่าเท่านั้น ไม่คิดว่าประเทศไทยจะจัดงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้อลังการขนาดนี้ ท่านต่อไปครับ เคาท์ดาวน์ปีใหม่ปีนี้ฉันมีความสุขมากที่กรุงเทพ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาดินเนอร์กับครอบครัวและชมการจุดพลุแสดงแสงสีเสียง มันสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากพอให้คลายเครียดจากงานหนักที่ญี่ปุ่นมาทั้งปี ท่านต่อไปครับ เคาท์ดาวน์ปีนี้เป็นปีที่2แล้วสำหรับฉันที่กรุงเทพ ปีนี้แม่ฉันอายุเกือบ60 ปีบินจากสหรัฐอเมริกาเพื่อมาร่วมฉลองเป็นครั้งแรก แม่บอกไม่คิดว่าประเทศไทยจะจัดงานเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้ยิ่งใหญ่สวยงามขนาดนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ครอบครัวฉันมาจากแคนาดาได้ร่วมฉลองเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกเช่นกัน ลูกๆฉันสนุกสนานกับบรรยากาศแสงสีเสียงและคอนเสิร์ตของลิซ่า ประเทศไทยจัดงานได้ดีมากขอชื่นชม ท่านต่อไปครับ เคยร่วมฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพเมื่อปีที่แล้วประทับใจมาก ปีนี้ได้มาทำงานที่ประเทศไทยก็เลยชวนครอบครัวบินมาจากญี่ปุ่นเพื่อมาฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่นี่ พวกเขาตื่นตาตื่นใจกับแสงสีเสียงมาก ท่านต่อไปครับ ปีนี้ฉันและเพื่อนๆเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่ภูเก็ต แม้ว่าประเทศยูเครนของฉันและประเทศรัสเซียกำลังทำสงครามกัน แต่ในคืนเคาท์ดาวน์ฉันและเพื่อนๆก็ได้ดื่มเฉลิมฉลองกับเพื่อนใหม่ชาวรัสเซีย ท่านต่อไปครับ วางแผนกับเพื่อนๆปีนี้จะไม่เคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่ประเทศจีนแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปประเทศไหน สุดท้ายก็เลือกประเทศไทย เพราะมีศิลปินไอดอลลิซ่าแบ็คพิงค์มาแสดงคอนเสิร์ตและร่วมเคาท์ดาวน์ปีใหม่ด้วย ท่านต่อไปครับ มาจากประเทศออสเตรเลียฉันเป็น LGBT สำหรับประเทศไทยคือบ้านหลังที่สองของฉัน มาพบปะเยี่ยมเยือนพี่น้อง LGBT ไทยในช่วงเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่เกือบทุกปี ปีนี้กรุงเทพจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากมีคอนเสิร์ตลิซ่าด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เช่นกันฉันและเพื่อนๆ LGBT ฮ่องกงก็เข้าร่วมเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพ ได้ดูคอนเสิร์ตลิซ่าด้วยเหมือนกันสนุกมาก วางแผนจะไปกรุงเทพอีกครั้งเทศกาลสงกรานต์ถ้าว่างก็มาสนุกกันนะ ท่านต่อไปครับ ครั้งแรกของฉันกับเพื่อนๆชาวแอฟริกาใต้ที่ได้ร่วมฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ในกรุงเทพ แสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่อลังการ บรรยากาศก็ดีรู้สึกอบอุ่นกับมิตรภาพของผู้คนที่เข้าร่วมงานไม่มีเรื่องเหยียดสีผิวด้วย ท่านต่อไปครับ รู้สึกประทับใจมากที่ได้ร่วมเทศกาลเคาท์ดาวน์ปีใหม่ในกรุงเทพเป็นครั้งแรก มันอาจจะไม่ใช่เทศกาลดั้งเดิมของประเทศไทย แต่ก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ประเทศอังกฤษของฉัน ท่านต่อไปครับ ได้มาทำงานที่ประเทศไทยปีนี้ก็เลยเคาท์ดาวน์ที่กรุงเทพ แสงสีเสียงสวยงามอลังการตะการตาไม่แพ้ที่ไทม์สแควร์สหรัฐอเมริกาบ้านเกิดฉัน ยอมรับประเทศไทยจัดงานอีเวนต์และเทศกาลได้ดีมาก ท่านต่อไปครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาเคาท์ดาวน์ปีใหม่นอกไต้หวัน เป็นแฟนคลับลิซ่าก็เลยมาเชียร์ที่กรุงเทพ นอกจากคอนเสิร์ตของลิซ่าแล้วต้องขอชื่นชมการจัดงานด้วย มหัศจรรย์ตื่นตาตื่นใจไม่แพ้เมืองใหญ่ทั่วโลก ทัศนคติของชาวโลกท่านสุดท้ายครับ เคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กรุงเทพปีนี้ได้สร้างมิตรภาพไร้พรมแดนให้กับฉันและครอบครัวจริงๆ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการสวยงามตะการตามาก ปีหน้าจะกลับมาอีกแน่นอนจากครอบครัวอิสราเอล นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวโลก ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งโลกครับ